จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
จุ่มก็คือโอลีกระทะใบนี้จะมาย่างหมึกให้ทุกคนดู
ครับ อืม
อันนี้หมึกสดสด
เฉพาะหมึก เฉพาะหมึกเนี่ย
อันนี้
ครับผม
มันมันใหญ่
ไอ้หมึกหมึกที่เขาทำหมึกแห้งหมึกนี้ไหม
ใหญ่เกือบใหญ่เท่ากระทะแล้วเนี่ย
ใช่
ดูครับทุกคน
เนาะ
ปลาหมึกตัวนี้ตัวโตมากครับ
ใช่สดสด
ที่เขาทำหมึกแห้งเอาหมึกไหนอะบาง
อืมหมึกนี้
สดสด
หมึกนี้
สดสดเลยครับ
ครับ
อ๋อ
หมึกบางสักหมึกนี้เขาเรียกว่าหมึกยี่ห้ออะไรเนี่ย
หมึกยี่ห้อไอตัวนี้เราเรียกว่าหมึกกระดอง
อ๋อหมึกกระดอง
หมึกกระดองใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเอารูปดูมาซันได้ไหม
ตัวใหญ่กว่านี้มีอีกไหม
ตัวใหญ่กว่านี้มีอีก
อ่า
ไอ้นี้หมึกกระดองหรือมองกระดึก
อ่าแล้วถามบางศักดิ์ว่า
อืมภาษาพม่ามองกระดึก
หมึกกระดองหมึกหมึกกระดองเนี่ย
อ่า
เนื้อมันเหนียวไหม
มันออกจะเหนียวนิดหน่อย แต่ว่าสำหรับวัยรุ่นอย่างพวกเรานี่กินได้สบายเลย
อ่า อ่าวัยรุ่น
อืม
แล้วแล้วพอมาทำเมนูปิ้งย่างแบบเนี้ยมันจะเหนียวไหมล่ะมันจะแข็งไหม
อ๋อ
เดี๋ยวต้องลองดูขึ้นอยู่กับว่าความนิ่มถ้าเกิดว่าเราย่างให้สุกในในไฟที่
ต้องลองดู อ่า
อ่อนๆพอดีเนี่ย
อ่า
มันก็โอเค
โอเค
อืม
แต่กล้ามั่นใจเชื่อมั่นร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าขนาดเราเคยจำได้ป่ะเราย่างไก่
อืม ย่างไก่
อืม
ย่างไก่
ย่างไก่บ้าน
ทั้งตัว
อืม
ย่างไก่บ้านทั้งตัวสามารถกระชากกระดูกไก่แต่ว่าจะภาษาอะไรกับปลาหมึก
อ่า โอเค
ต้องมาพิสูจน์กัน
อ่า
มาพิสูจน์กันค่ะทุกคนอ่า
มาพิสูจน์กัน
มาพิสูจน์กันพร้อมหรือยังกระทะเจ้าเอ๋ยพร้อมหรือยังเชวเชว
มาพิสูจน์กันทุกคน
อืม
โอเคผมจะเริ่มใส่หมึกไปในกระทะตัวนี้แล้วนะครับ อือหือบิสมิลลาห์
เชื่อเอ
เอาใส่แล้วนะ
เออ
อ
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าอีกกี่นาทีกะละ
อ่ะอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ากะลานี่คือครั้งนี้ครั้งแรก
ประมาณ อ่า คือครั้งแรกอ่าโอเคครั้งแรกของกะละแล้วก็มาเป็นครั้งแรกของผมด้วยมาดูนะครับว่าเจ้าหมึกตัวนี้จะสุกในเวลากี่นาทีจับ
จ้ะ อ่าอ่า อ่าอ่า
อืม
เวลา
ติดอ่
โอเค
การการย่างปลาหมึกนี่พูดถึง
า
นาที
ไม่ถึงสิบว้าว
ว้าวเด้งหมดเลยตอนนี้
ว้าว
อันนี้ข้างหลังเนี่ย
อ่า
ตอนนี้ก็สุกแล้ว
สุกแล้ว
อืมสุกแล้วสุกแล้ว
ใช่ไหมบางสักอ่าสุกแล้ว
สุกแล้วครับ จริงๆแล้วจริงๆแล้ว
อ่า
บางคนกินทั้งดิบเลยนะสิอืม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหั่นหั่นดูนะว่าความหนามัน
บุกรามาบุกรามามาชาจอ
ก็สุกสุกจริงๆ
อืม
สุก
ครับ
สุกครับสุก
แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้สุกหกๆเลยเนี่ยสุกจริงๆเพราะว่า
จมไม่รอแต่
อ่า เดี๋ยวผม
จอแม่ลอแต่
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
บางต่อ้
สุดๆเลย
จะจะหั่นให้ดูว่า
บางต่อจอแม่ลอแต่
ความหนาของเนื้อหมึกตัวเจ้าตัวเนี้ยมันมันมีความหนาเท่าไหร่แต่ตอนนี้กับระยะเวลาแค่ไม่ถึงสิบนาทีทุกคน
ไม่รอแต่ อืม ให้ดูความหนาของมันเนาะ
อ้าวหุย ดูครับ ขอหยิบปลามือร้อนไหมร้อนไหม
แป๊บเดียวเองดึงมาเลย
อืม
อืม หนามาก
นี่ไง นี่คือความหนาทุกคน
นี่หนามากพี่น้อง
ความหนาของปลาหมึก
หนามาก
เออ
ถ้าถ้าไม่สุกเนื้อมันจะใสปลาหมึกแต่ตอนนี้เนื้อมันขาวหมดแล้ว
ใช่ใช่ อืม
เอาไปจิ้มกับน้ำจุ่มมาจุ่มน้ำจิ้ม
น้ำจุ่มเออ จุ่มน้ำจิ้ม
กินได้เลยอร่อย
ซีฟู้ดเนี่ยต้องอือหือ
ซีฟู้ดครับเมนูนี้ต้องซีฟู้ดเท่านั้นขึ้นเลยพลิกไปพลิกมาแล้วก็ลุกขึ้นได้เลยอ่ามันก็คงความหวานไว้ว่าสุดยอดอยู่
ไปพลิกมา อืม
โอ้สุดท้ายเนาะ
ครับ นี่ผมว่านี่ถ้ากินแบบซีฟู้ดคนที่กินแบบสไตล์เนี้ยมันก็กินได้แล้วนะ
สุกสุกได้แล้วนะ
บางบางอาซันว่าไงจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
อ่าอ่า อาจุ่มน้ำจิ้ม
เออ
<laughs> อ่านี่มันก็นิ่มแล้วนะโอเคปิดโอ้
เอาสักทีดิอันไหนไหนเอาเหมือนบางอาสั้นสักที
เออ เอา
จิม
มันคืออะไร
มันคือปลาหมึก
คือปลาหมึกร่วงเลยนะ
ปลาหมึกอะไรนี่ปลาหมึกอะไรบางสัก
ปลาหมึกกระดอง
ปลาหมึกกาดองแล้วทำยังไง
ไอ้อ่ะอ่ะสะกดดีๆไม่งองูกัน
ปลาหมึกกระดอง
แล้วทำยังไง
เอามาย่าง
ด้วยย่างด้วยอะไร
ย่างด้วยโอลี
อ่า
กระทะโอลี
เออ
โอลีโอลี
แล้วกี่นาที
สิบห้านาที
แล้วทำยังไงต่อ
เอามาจุ่มน้ำจิ้ม
ไหน
จิ้มน้ำจุ่มเอาจุ่มลงไป
จิ้มมาจิ้มน้ำ
จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
จุ่ม
เรียบร้อยเลยพี่น้อง
ผ่านละบ้านผ่านละบ้าน
ผ่านเล่นแล้วผ่านเล่นแล้ว เรียบร้อย
เอาจิ้มน้ำจุ่ม
อืมเพราะจริงๆแล้วเพราะจริงๆแล้วเราส่วนส่วนน้อยนะที่จะได้กลิ่น
อืม
ถ่ายคนกินเลยนะ
เอาโว้ยอ่ะ
ปลาหมึกนี่มันแข็ง